6:26 นาทีกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับเมื่อสักครู่นี้เราโยนกันไว้ว่า Scammer เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับถือว่าเป็นอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า Scammer เนี่ยยังคงเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทย ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์นะครับก็ออกมาเตือนว่า Scammer เนี่ยสร้างความเสียหายเกือบแสนล้านบาท ถ้าคิดไปคิดมาแล้วนะครับคิดเป็น 2% ของ GDP ของประเทศเลย ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจภาพลักษณ์และก็ความเชื่อมั่นของประเทศด้วยครับ ในเรื่องนี้นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปรัฐพรหมีคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ท่านอาจารย์เนี่ยบอกว่าความเสียหายจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในประเทศไทยเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับล่าสุดเนี่ยพบว่ามีมูลค่ารวมเกือบแสนล้านบาทหรือว่าคิดเป็นราวๆ 2% ของ GDP ของประเทศซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมาก โดยไทยเราเนี่ยยังติดอันดับที่ 9 ของโลกนะครับในด้านจำนวนผู้เสียหายและมูลค่าความเสียหาย จากปัญหาดังกล่าวไม่เพียงทำให้ประชาชนสูญเสียทรัพย์สินเท่านั้นแต่ว่ายังส่งผลต่อภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของประเทศด้วยโดยเฉพาะในสายตาของนักลงทุนและก็นักท่องเที่ยวที่อาจจะรู้สึกไม่มั่นใจในความปลอดภัยด้านไซเบอร์ของประเทศไทย ถึงแม้ว่าภาครัฐจะประกาศให้การปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นวาระแห่งชาติแล้วก็มีการระดมสรรพกำลังทรัพยากรทั้งคนทั้งเทคโนโลยีและก็งบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาแต่ Scammer ก็ยังคงปรับเปลี่ยนกลยุทธ์หลอกลวงอย่างต่อเนื่องจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ประชาชนต้องรู้เท่าทันและมีภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้สูงอายุที่มักจะตกเป็นเป้าหมายของแก๊งมิจฉาชีพ หากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและก็ประชาชนร่วมมือกันสร้างระบบป้องกันและตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพก็จะสามารถช่วยลดความเสียหายและฟื้นฟูความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจได้ในระยะยาว นอกจากนี้ก็ยังฝากเตือนประชาชนให้ตั้งสติทุกครั้งนะครับเมื่อได้รับข้อมูลหรือว่าข้อเสนอที่น่าสงสัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนการโอนเงินหรือการติดต่อจากหน่วยงานภาครัฐและต้องเช็คก่อนโอนนะครับเพื่อป้องกันความสูญเสียทั้งในระดับบุคคลครอบครัวและก็ประเทศชาติครับ